หลังจากที่เขาได้คุยกับคุณมาสักพักนะคะ เรามา Update หัวใจของเขากันค่ะ เขาได้รู้สึกดีมากขึ้นไหม เขารักคุณมากขึ้นแล้วหรือยัง เขาได้มีความรู้สึกอยากเปิดใจหรือชอบคุณมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ใจจริงลึกๆของเขาในตอนนี้เขารักและโฟกัสกับคุณอย่างไร เขาคิดว่าเขาอยากสานต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามนะคะที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ กับความสัมพันธ์นี้เราจะได้ไปต่อหรือไม่จะเกิดอะไรหลังจากนี้ไปค่ะ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่จะชมคลิปนี้คุณต้องมีใครบางคน ที่คุณอาจจะกำลังคุยอยู่ศึกษาดูใจอยู่ หรือบางท่านคบกันไปแล้ว และยังคงมีการสื่อสารพูดคุยอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ เจาะลึกหัวใจของคนที่คุณกำลังดิวอยู่ด้วยในตอนนี้ ใจของเขาในตอนนี้รู้สึกรักคุณมากขึ้นแล้วหรือยังค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาเจอคลิปของเราเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่หมอด้วยนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้นะคะ เป็น energy ของคุณเป็นเรื่องราวของคุณตรงกับสถานการณ์ที่คุณลูกดวงเจออยู่ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับพลังงานนี้ไปได้ค่ะ หรือสำหรับท่านใดนะคะ ที่รู้สึกว่าพลังงานของไพ่กองนี้ ยังไม่ใช่ของคุณไม่ได้ตรงกับสถานการณ์ของคุณที่คุณเจอเลย สามารถปัดคลิปนี้ทิ้งไปแล้วไปชมคลิปอื่นๆได้ค่ะ เนื่องจากพลังงานของไพ่กองนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบ random เป็นพลังงานรวมนะคะดังนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะถ้าคุณอยากเช็คดวงซึ่งเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริง ๆ เป็นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา ก็สามารถสอบถามรายละเอียดในการเช็คดวงเพิ่มเติมตรงนี้ เข้ามาได้เลยมีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรสำหรับโปรโมชั่นเกี่ยวกับความรักส่งรูปคนรักคนคุย มาเช็คพลังงานด้วยได้นะคะ มาดูกันค่ะ ในตอนนี้หัวใจของใครบางคนที่คุณกำลังคุยอยู่ เขารู้สึกกับคุณแบบไหน รักคุณมากขึ้นชอบคุณมากขึ้นแล้วหรือยังนะคะ ได้พลังงานของ The Temperance นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นแล้วสำหรับในเส้นทางความสัมพันธ์นี้ เปลี่ยนแปลงยังไงเอ่ยสี่ถ้วย The Tower Knight of Coins นะคะ จริงๆ แม่หมอมองว่าตัวของเขาว่าอาจจะเจอการผิดหวังเจอการเสียใจเจอการแตกหักใด ๆ มาก่อนหน้านี้นะคะ คุณทำให้ใครบางคนที่แบบอาจจะไม่ได้เชื่อมั่นในเรื่องของความรักนะคะ หรือไม่ได้เชื่อใจใครง่าย ๆ นะ ตัวของเขาอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกแบบว่าอ่ะโอเค เมื่อได้คุยกับคุณเนี่ยเขาอาจจะสนใจในเรื่องของความรักมากขึ้น และมีความรู้สึกว่าอยากจะเข้าหาคุณนะคะ Knight of Coins นะคะเขาอาจจะรู้สึกแบบว่าตอนแรกเนี่ยนะเหมือนรู้สึกเฉยๆเกี่ยวกับความรักไปแล้วมันเป็น energy ที่เฉยเมย เคยเจอความรักการแตกหักการผิดหวังเสียใจมา แต่พอมีคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เขาอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้น อยากจะเดินหน้าเข้าสู่ความรักหรือเส้นทางความสัมพันธ์นี้ ให้มันเป็นไปใน energy ที่ดีขึ้น spiritual cleansing ค่ะ คุณมาทำให้เขาเหมือน ลดความเครียดลดความคิดมากลงจากใจนะคะไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกว่าตัวของคุณเนี่ยอาจจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่เหมือนได้ลบล้างพลังงานลบๆความเครียดความคิดมากความกังวลใจ ความรู้สึกไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจในใคร หรืออาจจะเป็น energy ที่เป็น negative เนี่ยลดลงนะคะ คุณมาทำให้เขารู้สึกแบบว่าเขาได้รับการ ปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปจากหัวใจออกไปจากความรู้สึกนะคะ คุณทำให้เขาลดความเครียดและลดความคิดมากจากสิ่งที่เขาแบกรับ จากสิ่งที่เขายึดถือหรือยึดติดนะคะ บางทีคนคุยของคุณน่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระรับผิดชอบ ดูแลงานดูแลกิจการดูแลลูกค้านะต้องแบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ การเข้ามาคุยกับคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาลดความเครียดลงไปได้เยอะเลยอะนะคะ จากที่แบบปกติอาจจะเป็นคนที่สนใจ แต่เรื่องของงานบ้างาน คุณมาทำให้เขารู้สึกเปลี่ยนไปคุยกับคุณแล้วมันมีความคลายเครียดมากขึ้นนะคะ บางท่านก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงที่คุณคุยกันนะ คุณอาจจะมีการงอนกันบ้าง มีการโต้เถียงกันบ้างนะคะ แต่หลังจากได้ปรับความเข้าใจได้พูดคุยกันแล้วได้เคลียร์ใจกันแล้ว มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกถึงenergy ของความสุขความสบายใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ The Devil นะคะเขารู้สึกผูกพันกับคุณอย่างลึกซึ้งนะคะ บางท่านนะการที่คุณกับเขามาเจอกันอาจจะได้เรื่องของกรรมนะคะเราอาจจะเคยตักบาตรร่วมขันทำบุญทำกรรมร่วมกันมา จึงได้มาพบมาเจอนะคะ ตัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถ move ออกไปจากคุณได้ เขาเกิดความรู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูกนะคะ Six of Wands นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินหน้าไปต่อกับคุณนะเออมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงบ้างในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมีการงอนน้อยใจอุ้ยทำไมเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรานะทำไมแลดูเขาเครียดหรือยุ่งตลอดเวลา แต่ก็รู้สึกถึงความผูกพันซึ่งกันและกันนะคะ รู้สึกว่าตัวของเขาจะพยายามเดินหน้าสร้างความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะ เขารู้สึกว่าเขาเริ่มผูกพันกับคุณแล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่โปรไฟล์ดูดี ชีวิตดูดี คุณอาจจะแบบเป็นคนที่แต่งตัวดีกินอาหารดีๆ หรืออาจจะสลับเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่อาจจะแลดูแบบเหมือนมีโปรไฟล์ luxury นะคะนะชีวิตค่อนข้างมีพร้อมแต่อาจจะขาดความรักนะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไขว่คว้าคุณคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นสเปค เป็นคนในอุดมคติ เป็นคนในแบบที่เขาชอบนะคะสี่ไม้เท้าเขาจะพยายามสร้างความสุขกับคุณและทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นนะคะดังนั้นถามว่าในตอนนี้หลังจากได้คุยกันแล้วมันเป็น energy อย่างไรนะเขารู้สึกเขาเริ่มผูกพันกับคุณมากขึ้นนะคะ คนที่บ้างานคนนั้น คนที่เอาแต่จริงจังเกี่ยวกับเรื่องการประสบความสำเร็จหรือเครียดเรื่องนู่นนี่นั่น เมื่อได้คุยกับคุณกลับรู้สึกผูกพันลึกซึ้งนะการมาเจอของคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่ความบังเอิญ อาจจะเป็นเรื่องของกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใน energy ต่างๆ สิ่งต่างๆเนี่ยแม่หมอรู้สึกว่ามันเหมือนเขาอยากสร้างความมั่นคงไปด้วยกันกับคุณ หรือความมั่นคงทางด้านจิตใจ ค่อยๆก่อตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ มองว่าสำหรับคนที่มาเจอไพ่กองนี้คุณกับเขาอาจจะแบบ เหมือนไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะ ต่างฝ่ายต่างไปทำงานต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง บางท่านอาจจะได้มาเจอกันเพราะในเรื่องของหน้าที่การงานต้องทำบริษัทเดียวกัน แต่เมื่อถึงเวลาเลิกงานก็แยกย้ายนะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นการที่แบบเหมือนได้คุยกันจากอินเทอร์เน็ตซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ก็รู้สึกได้ว่าเขามองว่าเขาอยากเอาชนะใจคุณ เขาอยากเดินหน้าต่อไป คุณมาทำให้เขารู้สึกว่าเขาคลายความเครียดคลายความรู้สึกกดดันลดลงนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกนะคะ ดูหัวใจของเขาลึกๆกันนะ ในตอนนี้ถ้าเขาสื่อสารหรือคุยกับคุณลูกดวงได้นะคะ หัวใจของเขาลึกๆ อยากจะบอกกับคุณว่าอะไร เขาอยากพูดอะไรกับคุณลูกดวงบ้างนะคะ <coughs> I want to feel that way again นะคะเขาอาจจะอยากกลับมารู้สึกดีๆนะ กลับมารู้สึกคลั่งรัก หรือกลับมารู้สึกดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ I feel you leaving me behind ลึกๆเขากลัวการสูญเสียคุณไป เขากลัวว่าคุณลูกดวงจะเทเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณกลัวว่าอุ๊ยเขาจะรักเราหรือเปล่า เขาไม่ชอบเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาเองก็กลัวโดนเทจากคุณเหมือนกัน หรือใจลึกๆก็กลัวการสูญเสียคุณลูกดวงไปนั่นเองค่ะ Sometimes I'm awake thinking about you นะคะ บางครั้งเขาก็รู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณนะ ตื่นนอนมาก็คิดถึง หรือในใจมันรู้สึกนึกถึงและคิดถึงคุณใบสุดท้ายค่ะ I can't stop thinking about you ใจลึกๆของเขาอ่ะ มันเหมือนแบบว่าหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยอะ เออแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะ เออมันเหมือนใจลึกๆของเขาแบบมันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยจริงๆนะคะ มันมีคุณอยู่ในใจนะ You were the best thing in my life นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดีมากๆเลย คุณมาทำให้เขารู้สึกแบบว่าเขามีความหวังใหม่ๆนะคะ บางท่านเนี่ยคนที่คุณคุยอยู่เขาอาจจะเคยเจอการหย่าร้างการแตกหักกับครอบครัวการสูญเสียคนรักอย่างปุบปับฉับพลัน เจอเรื่องที่แย่ๆมาในอดีต แต่คุณมาลบล้างทำให้เขารู้สึกแบบว่าอ่ะโอเค ฉันพร้อมที่จะเปิดใจมากขึ้นแล้ว แล้วก็รู้สึกเริ่มผูกพัน เริ่มคุ้นชินกับการคุยกับคุณทุกวัน เริ่มอยากมีคุณอยู่ในชีวิต แล้วก็เหมือนกับเขาจะพยายามตั้งโฟกัสที่จะมาหาคุณด้วยในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าได้ Six of Wands นะ ตัวของคุณกับเขาอาจจะแบบได้มีโอกาสได้เจอกันในช่วง 6 วันหรือ 6 สัปดาห์จากนี้ไป อย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเขาอาจจะนัดเจอกับคุณนะคะ ไปกินข้าวไปทานชาบูไป fine dining นะคะ หรือว่าไปนั่งชิลจิบไวน์เก๋ๆด้วยกันแบบนี้ก็ได้เป็นต้นค่ะ คุณเป็นคนที่เป็นเป้าหมายของเขานะ แล้วก็เขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุข ดังนั้นเสน่ห์ของคุณลูกดวงก็คือคุณเป็นคนที่แบ่งเบาความรู้สึกของเขาทำให้เขารู้สึกเบาและสบายใจ เขาอยากคุยกับคุณ ขอให้คุณจงรักษาสิ่งนี้เอาไว้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้มันเป็นของคุณจริงๆ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านใดนะคะ อยากลองเช็ค energy ส่วนตัวบ้าง จริงๆ แล้วลึกๆในใจเนี่ย เขาคิดอะไรกับเราอยู่ มีใจหรือแค่มีเน็ตนะคะ ตัวของเขาอะรู้สึกว่าอยากไปต่อกับเราปะ ยังต้องการให้เราอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือไม่ สามารถจองเป็นโปรโมชั่นตามหน้าจอตรงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ แบบพิมพ์นะคะ จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงค่ะคุณลูกดวง สำหรับแบบโทรจะได้รับ การจองคิวนะแนะนำให้จองก่อนล่วงหน้า 1 วันนะคะ เลือกเวลาได้เลยส่วนใหญ่แม่หมอจะเปิดให้จองตั้งแต่บ่ายโมงถึงไม่เกิน6โมงเย็นนะคะ ในช่วงเย็นแม่หมอจะต้องไปทำวัดไปทำบุญนะคะ อาจจะไม่ว่างนะ แล้วก็ทุกโปรโมชั่นสำหรับเรื่องความรัก หรือแบบโทรคุยส่งรูปคนรักคนคุยมาให้แม่หมอได้ค่ะนะคะ ยังไงก็ขออวยพรทุกท่านจงมีความรักที่ดีมีความสุขนะคะ